มามาหนูมาช่วยพ่อแล้วกระสอบ คนกล้วยอยู่หน้าบึ้ง
พ่อ มาแล้ว
อ้าวไหนว่ามาไปแบกยายกล้วยทำไมแต่งชุดนี่ โอ้อันนี้มันกุมารทองนี่
เอาก็แบกนี่แต่ชุดนี้แบกได้
เอาลองดู
ควายยายนี่จะตื่นซะละมั้งว่ามีกุมารไปอยู่ โอ้โหแม่นึกว่าแต่นั่นไม่หนู
อะไร
อะไรนะนางยักษ์แม่ปลี ฮะ นางยักษ์พันธุรัตน์นี่
เอ้ยหิวไหมเด็กๆ ข้าวโพดข้าวโพดรุนแรงไปหน่อย หิวไหมกลางเอ้ย หิวไหมลูก วันนี้อ่ะยายมึงอ่ะพาแม่ไปเที่ยวมา ไปดูปู่มา ก็เลยมาช้าหน่อย รอหน่อยนะ แกะถุงอยู่ อย่าเพิ่งหิวมันหิว ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆแกะถุงอยู่เว้ย โทษทีโทษทีข้าวโพดมันแน่นข้าวโพดมันแน่น ก็จะหิวแรงเนาะ หิวแรงไหม นี่ มันรู้นะแม่มันรู้อีกต่างหากว่าจะเองอาจจะไม่ให้ฟังยาตีเขา ชอบหวงชอบหวงจริงๆเลยก็คนตัวอื่นนี่
บาปเนาะร่างก็ยังไม่มีเลยเนาะกลางไอ้ลูกเอ้ย
หวงเข้าจริงๆเลยเนาะเฮียเนาะโอ้ย หนูหิวไหมลูก นู่นไปกินนู่น มันไม่ให้กินด้วยตรงนี้นะมันหวง
เอามาเทต้นนี้ก่อนก็ได้ลูกนี่เทต้นนี้มันกิน
มันหวง ไม่ต้องห่วงเขา แหมเจ้าของได้กินตรงนั้นแล้วก็หวงคนอื่นนิสัยไม่ดีเลยกลางนี่ หวงแต่ตัวอื่นไม่ยอมให้คนอื่นเขากินไม่ให้ตัวอื่นกินด้วยเลย พ่อนุ่นเอามาให้ลูกพ่อด้วยเด้อนุ่น แป๊บหนึ่งเด้อจิมหันเลย
ต้นนี้แบกไว้จิมหันด้วย
เดี๋ยวมันต้องเลือกกระสอบน้อยๆไม่งั้นมันเหลือ
จ้า เพราะอะไรหนูไม่ต้องหาเยอะตรงเอาใจหนูก็ได้ตอนนี้
นี่นะคะทุกคนก็หลังจากที่เราให้ข้าวโพดบดน้องๆนะคะเสร็จแล้วเราก็จะไปให้อาหารเป็ดเนาะเป็นลำกับหัวอาหารเนาะ จะเนาะ ก็นี่แหละความสุขของบ้านนาเรานะคะด้านหน้าตานะคะวันนี้ก็อ้วนเลยโอ้แต่ว่าก็ อ้วนเลยนั่นก็ยอมรับนี่แหละนั่นก็อ้วนนี่แหละอ่ะนี่นะคะทุกคนก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะตอนถ่ายคลิปแบบมีคนโทรมามันก็เลยตัดไปนะคะก็เลยได้แค่นี้เนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศบ้านนาแล้วนะคะดูตัวนี้มันหิวแรง <laughs> มันทำหนา